สวัสดีค่ะ มาพบกับ kirari nene กันอีกแล้ว และตอนนี้เราก็อยู่ในรายการหลอกมันลวงนั่นเอง และแขกรับเชิญของ nene ในวันนี้ เป็นชายหนุ่มสองคน คนหนึ่งเป็น host สุดหล่อที่มีเสียงละมุนจน nene อยากจะตกเขาให้เข้ามาอยู่ในฮาเลมของ nene ให้ได้เลยแหละ และทำไมถึงใช้คำว่าตกกันเหรอ ก็เพราะว่าเขาเป็นปลาฉลามหนุ่มไงเงา ส่วนอีกคนหนึ่งก็เป็นงูน้อยแสนน่ารักฟุ้งฟิง และก็ตอนนี้ nene ก็กำลังจะขอหางของน้องเขามาทำยาดองแสนอร่อย ทั้งคู่นั้นก็คือ คุณ Kyomu จากช่อง Kyomu Ch แล้วก็ต้อยคุงจากช่องต้อย ต้อยต้อยต้อยอะไรสักอย่าง Channel นั่นเองค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ ต้อยคุง Channel ต้อยคุงอ่านไงอ่ะ
Channel ต้อยอ่านว่าต้อยโอโตยัน Channel ฮะ
เอาไม่ใช่โตอิโอโตยะนะเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่
อ่ะแล้วไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคค่ะทุกคนอ่านอย่างนั้นนะทุกคนอย่าอ่านแบบนี้ๆนะ ก็อยากจะให้แนะนำตัวทีละคนหน่อยค่ะ
เฮ้ยจิวะยินดีได้ต่างทุกคนนะฮะไว้ช่วยไอดอลปีศาจงูมารายงานตัวแล้วฮะ ชื่อว่าต้อยนะคะยินดีได้จากทุกคนนะครับ
หา อีกคนนึงอ่ะทำให้ nene ขอเรียกใหม่ว่าที่รักแล้วกันนะทุกคน
<laughs> แหมแหม ถ้างั้นก็ขอเริ่มแนะนำตัวเลยแล้วกันนะครับ เอาล่ะ ผมน่ะชื่อว่า host Kyomu นะครับแบบว่าเป็น host จาก Neon Tidal Lounge นะครับแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ใช้บริการในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ
สามี nene เองทุกคน ส่วนต้อยเป็นลูกของเรา
<laughs>
นะ เห็นไหม
กลายเป็นสามีไปซะแล้วเหรอ
ป๊า
นั่นแหละ
ป้าป้าเหรอคะแหมคุณลูกสาว
ใช่เรียกป๊า
ลูกสาวด้วย
น่ารักมาก
ทุกคน
ผู้ชายนะคะ
ต้อยอ่ะต้อยเป็นผู้หญิงนะทุกคน
ผมเป็นผู้ชาย
<laughs>
ไอเหรอ อะกระแดะกระแดะ แล้วทั้งคู่พร้อมที่จะโดน nene แบบว่าล้วงยังคะ
อืมในความหมายไหนล่ะครับ <laughs>
ถอดเลย
เดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นสิ
อุ้ย ขอได้ฮะ
อะเหรออะเหรออ๋อไม่ใช่ล้วงแบบนั้นเหรอเนี่ยฮะ
<laughs> หมายถึงว่าถามแบบล้วงคำถามหาคำตอบอะไรแบบนี้ไม่ใช่เหรอครับคุณ nene
อันนี้เข้าใจผิดแล้วเนี่ยเพราะว่าพอเห็นที่รักแล้ว nene รู้สึกว่า nene ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ใจเย็นๆนะครับ
nene ไปเข้าห้องน้ำทันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่อะ อ่ะกลับมาแล้วอ่ะ
กลับมาก่อนนะ
ถ้าพร้อมแล้วไปคำถามแรกเลยนะฮะ
อืม
เริ่มด้วยคำถามเบาๆก่อนข้อนี้ยังเบาอยู่คือว่า nene อยากให้เล่าประวัติความเป็นมาว่าแบบว่าเป็นเผ่าพันธุ์อะไรกำเนิดเกิดมาจากที่ไหนอายุเท่าไหร่สูงเท่าไหร่แล้วก็ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องพ่อแม่ชื่ออะไรชอบกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอ้
ขนาดนั้นเลยนะโอเค
อ่ะเต้ยกัน
มาดูครับ
เต้ยกัน
สำหรับต้อยเหรอคะ ต้อยเป็นปีศาจงูที่ ท่องเที่ยวมาฮะผมไม่ได้อยู่โลกนี้ตั้งแต่เริ่มอะนะ ใช่ผมเป็นปีศาจงูน้อยที่ ท่องเที่ยวไปทั่วๆแล้วทีเนี้ยผมก็ไม่รู้จะทำอะไรดีผมก็เลยหนีมาอยู่ที่นี่ แล้วก็พออยู่ไปสักพักใหญ่ๆแล้วใช่ป่ะผมก็ กินแกมฮะผมจนมากๆเลย <laughs> ผมก็เลยเริ่มหาวิธีที่จะ ได้เงิน มาง่ายๆแล้วทีเนี้ย
อ่า
ผมก็เฮ้ยผมเห็นสิ่งที่เรียกว่า VTuber ใน YouTube แบบหุยมันน่าสนใจมากๆเลยฮะผมก็เลย ผันตัวมาเป็นวีซะเลยฮะเพราะว่าผมจะได้มีเงินไว้ เก็บไว้หาของกินมากินนะ <laughs> มันหิวอะ
อ่าก็คือต้อยเป็นไส้เดือนแล้วก็อยากพัน อ่ะไม่ใช่อยู่
ที่
ไม่ใช่ไส้เดือน ไส้เดือนจริงก็ไม่ใช่ไส้เดือนปกติก็ไม่ใช่
เอาอยู่
ไม่ใช่
เอาเห็นหางแล้วเหมือนไส้เดือนเลยนะ
อ๋อไม่ใช่ไส้เดือนนั่นเนี่ยนี่เล็กน่ารักปุ๊กปิ๊กจะตายน่ารักน่ารักนี่
เป็นไส้เดือน
ไม่เหมือนกับไส้เดือน
แต่ว่า
ไม่ใช่
คิดว่าตัวเองเป็นงูไงแต่จริงๆเป็นไส้เดือน
ไม่ใช่
เอาเหรอเอาเหรอ
ไม่ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ใช่ใช่ผมไม่ใช่
อะกระแดะกระแดะ อ่ะไส้เดือนงู
<laughs> หลุดมาซะแล้วนะ
ช่วยด้วย
เย่เย้ และของที่รักอะคะที่รัก
<chuckles> ที่รักนั่นแหละ <laughs> ก็
ที่รั ก
อืม ต้นกำเนิดของผมเนี่ยเริ่มต้นมาจากการที่ผมตื่นขึ้นมาใน สถานีวิจัยแห่งหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะ ล่มสลายไปแล้วน่ะด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนแรกน่ะผมไม่ได้มีร่างกายแบบนี้หรอกนะครับก่อนหน้านี้น่ะตัวเล็กกว่านี้เยอะแล้วก็ดูจะอ่อนประสบการณ์สุดๆเลยด้วย แต่ว่า
อื ม
อือฮึหน้าที่ของผมเนี่ยก็คือการนำพาพวก เผ่าพันธุ์พิเศษอย่างพวกฉลามน้ำลึกโกมุเนี่ยไปสำรวจทะเลแล้วก็เก็บข้อมูล น่านน้ำให้ได้มากที่สุดนะครับด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าภายหลังเนี่ยดูเหมือนว่าร่างนั้นเนี่ยจะแบกรับพลังงานที่อยู่ในการเติบโตของผมไม่ไหว ผมก็เลยต้องเข้าไปในเครื่องที่จะต้อง แบบว่ายังไงดีล่ะเก็บข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาเพื่อเติบโตต่อไปนะครับ
อ่า
อือฮึก็เลยกลายมาเป็นร่างแบบที่เห็นนี่
อ่าก็เลยกลายมาเป็นหูฉลามให้กับสาวๆทุกคนกินได้
<chuckles> บนหัวเนี่ยเขาต่างหากนะครับไม่ใช่หูสักหน่อยโดนเข้าใจผิดบ่อยๆนะครับ <chuckles>
หู วันนั้นนี่
ไม่ใช่หู
เอาว่าวันนั้น nene แอบแทะแทะเลียเลียแผลบๆแล้วมันอร่อยนะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
อ๋อเหรอไอโยไอโยก็เป็นกับแก้มมากินพร้อมกับหางงูดองไง
หางงูดอง
ได้นะ <chuckles>
<laughs> โดนซะแล้วนะครับโต้ย
เดี๋ยวเราจะโดนตัดหาง เราจะโดนตัดหางคู่
nene อยาก
เอานะ
กินงูหางงูดองกับหูฉลาม
<laughs>
โน
กินไม่ได้หรอกนะ ไม่มีรสชาติสักหน่อยเนาะ
กระดะ กระแดะ อันนี้นะ nene อยากรู้มากๆเลยแบบว่าจะล้วงให้ลึกมากขึ้นแล้วพร้อมไหมคะพร้อมที่จะโดนล้วงยังอ่ะถอดยังถอดยัง
<laughs>
โอ้ยไม่ถอดหรอกนะไม่ถอดหรอก
ไม่ถอดด้วยแล้วกันนะ
อยากจะถามว่าสเปคที่ทั้งคู่ชอบเป็นแบบไหนคะเป็นดาราก็ได้หรือว่าตัวการ์ตูนอนิเมะก็ได้หรือว่าจะตอบ nene ก็ได้
โอ้ยยากจังเลยอะ
ถ้าโต้ยไม่ตอบ nene นะโต้ยจะโดนกินหาง
อุ๊ยอ่ะงั้นผมชอบพี่เดเดฮะผมชอบพี่เดเดมากๆชอบที่สุดเลยฮะชอบมากๆเลย
<laughs> ง่ายๆแบบนี้เลยนะ
<laughs> ผมยังไม่อยากเสียหางอ่ะ
<laughs>
เจอกัน nene nene ฟินแล้ว ที่รักคุณที่รักเกียวหมูต้องตอบเนเน่ด้วยไม่งั้นจะกินหูฉลามนะ
<laughs> แม้ผมเป็นคนชอบท้าทายซะด้วย จะว่ายังไงดีล่ะ
จริงเหรอ
ล้อเล่นน่ะล้อเล่นสเปคที่ชอบงั้นเหรอ
nene
อืม <laughs> อยากให้ตอบ nene สินะคะ
nene
อืม อ้อนดูสักหน่อยเป็นยังไงล่ะเราอะ
อันนี้อ้อนไม่รู้จะอ้อนยังไงจนถอดแล้วเนี่ยถอดหมดตัวแล้วนั้นอ่ะ
เดี๋ยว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  <laughs> ใจเย็นๆนะตอบว่า nene ก็ได้นะ
สาวๆทุกคนที่มาใช้บริการ host นี้นะ จะมารุมกระทืบ nene เน่เน่เลย
<laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง
<laughs>
ถ้าตอบว่าไม่เคยคิดนี่จะเชื่อไหม <laughs> แบบว่า
ตอบมา nene จะไปตบมัน
แบบว่าไม่รู้สิ ถ้าขึ้นชื่อเรื่องการบริการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ต้องรับให้ได้หมดไม่ใช่เหรอ
ได้ nene ตบให้หมดเลย
<laughs> ตอบแบบครอบคลุมก็แล้วกันนะทุกอย่างไงล่ะ
โอเค
ขอแค่เป็นลูกเล้าก็พอเนาะ
งั้นก็แสดงว่าชอบตัวด้วย
ก็ถ้าจะมาเป็นลูกเล้าก็ไม่รังเกียจหรอกนะครับ
อุ้ย อุ้ย ป๊าป๋า
ป้าป่าเหรอคะ แหมแหม
ป๊าป๋า <laughs>
เนี่ยรู้มาว่าทั้งคู่เป็นคนละเผ่าพันธุ์กันใช่ไหมเย้ อยู่คนละที่แบบในน้ำกับบนบกแล้วมารู้จักกันยังไงอ่ะ
อืม
เออ
อ๋อรู้
จักกันยังไงนั่นเหรอ
แล้ว แล้ว
อะไรนะ
ไส้เดือนล่วงมีคนแบบเอาไส้เดือนมาตกปลา
<laughs>
<laughs> ผมไม่กินไส้เดือนหรอกนะ
แล้วแบบเกียวมุว่ายมาเห็น
<laughs> ไม่อิ่มหรอกนะ
ถ้าผมลงน้ำผมจะจมน้ำตายดิฮะ
ปุ๊บอะ
<laughs>
แล้วผมไม่ใช่ไส้เดือนนะ
เอา เหรอเขาเอาเกี่ยวเบ็ดอะแล้วก็เอาไส้เดือนหย่อนลงไปในบ่อแล้วเกียวมุว่ายมาเห็นโหน่ากิน อ้ำแล้วก็เลยรู้จักกัน
แหมแหม
ใช่ปะ
ไม่บอกด้วยนะ
ใช่ปะ
ไส้เดือนดินเหรอ
ใช่ปะ
ไส้เดือนดินนะ
อืม
ไม่น่ากินเท่าต้อยหรอกนะคะ
อ๋อเหรออ่ะเป็นงูก็ได้อ่ะงูกระโดดลงน้ำฆ่าตัวตายแล้วก็ไปเจอฉลาม
ฆ่าตัวตาย
โอ้โห
อย่างนี้ก็หวานปากนะสิ <laughs>
จะโดนกิน ไม่
เอาล่ะเอาล่ะคำถามก็คือมารู้จักกันได้ยังไงใช่ไหมะ
ฮะ
ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะโดนเชิญเข้ามาในกลุ่มสนทนา ที่เรียกว่า Discord แล้วก็รู้สึกว่า จะเจอโต้อยู่ในนั้นน่ะก็เลยเข้าไปทักทายนิดหน่อย
และหลังจากนั้น
อือฮึ
ก็ได้เสียกัน
ไม่ใช่สักหน่อย <laughs> หลังจากนั้นก็ได้มา
อ๋อเหรอ
collab เกม Phasmophobia ด้วยกันทีนึงอะนะ
อ๋
ใช่ใช่ถูก
อือฮึ
อ
ต้อง
ก็เลยมารู้จักกัน
เคยเล่นด้วยกันนั่นแหละ
โอเค แล้วทั้งคู่รู้จัก VTuber ทั้งไทยและต่างประเทศคนไหนบ้างแล้วก็สนิทกับ VTuber คนไหนบ้างไหมคะเอาแบบว่าขอคนเดียวก็ได้ที่แบบสนิทที่สุดเลย
ถ้าสำหรับต้อยคนวีไทย VTuber ไทยที่ต้อยสนิทที่สุด เป็นคนเอแคลร์นะคะตอนนี้
ฉันเองแครน่ากินอีกเละ
เป็นคนเอแคลร์เป็น คนพูดเป็นคนพูดหนังสือ ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะ
โอ้โหทำไมน่ากินอีกเละ
โอ้ยแต่อย่ากินเพื่อนผมนะ
อะได้กินหางโต้ยได้คนเดียว
ถ้ากินหางผมต้องมีของมาแลกนะฮะ
ได้เดี๋ยวนี้เอาหูฉลามไปเรียก
เอามาเลยฮะโอเคอนุญาตเอามาเลย
<laughs> เดี๋ยวขอผมหรือยังแล้วครับเนี่ยฮะ
<laughs> แล้วคุณเกียวมัวคะ
ถ้าที่สนิทที่สุดงั้นเหรอก็คงจะเป็นคุณฟูโก้นั่นแหละนะ
อืม
อือฮึคุณฟูโก้ที่เป็นคุณสิงโตจีนที่ใส่ชุดสีแดงๆน่ะ
ค่ะ
อือฮึ
ไอ้เนื้อสิงโตก็น่าอร่อยนะนะ
จะลองดูงั้นเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวจะฝากไปบอกให้ก็แล้วกันนะ
ได้ฮะยินนี้อยากกินเนื้อสิงโต
แหมแหมแหมโลภจังนะเราอ่ะ
กินให้หมดเลย งั้นอย่างเงี้ยตอนเนี้ยเนี่ยขอเป็น แฟนสนิทของทั้งคู่ได้ไหมฮะเอ๊ะไม่ใช่ดิขอเป็นคนกินได้ไหมฮะ
อุ้ย
คนกินงั้นเหรอ
เป็นเจ้ามือ
คุณต้อยว่าไงดีล่ะ
อืมถ้าเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะแต่ถ้าจะกินน้องน้องไม่ให้นะ
เป็นเพื่อนกันก็ได้เดี๋ยวแอบกิน แล้ว
ใช่
เพลงที่ช่วงนี้ฟังบ่อยๆคือเพลงอะไรคะเขาก็ละเพลงนึงแล้วก็ร้องให้ฟังด้วยเนาะ อัน nene ก่อน
ร้องด้วยเหรอ
nene นะช่วงนี้ nene ฟังเพลงนึงแล้วก็ร้องบ่อยๆแต่จะร้องให้ฟัง ฟังนะฟังนะ
ครับ
อือฮึ
มกรากุมภามีนามีนาเมษา
<laughs> ติดหูนะเพลงนี้ติดหูสุด
ไม่ใช่ แม่บอกแล้วเพราะนี่ร้องเร็ว
อื้อหือ โถไม่เป็นเลย
จะโจ้ยแล้วโจ้ยอ่ะ
โอ้ยผมไม่มีเพลงที่ผม ฟังอะไรเท่าไหร่ช่วงนี้แต่ว่า ถ้าเป็นเพลงที่แบบติดหูเลยเนี่ย มันจะมีอยู่เพลงหนึ่งฮะที่ผมไม่นึกว่าผมจะ ติดขนาดนี้
nene ทายทายขอทาย
ก็ ลองทายมาสิฮะ
เงี้ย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 
ไม่ใช่ฮะ
ๆงั้นๆเลยนะ
ผิด ปุ๊บ
เอาเหรอ
ไม่ใช่
เอาเหรอไม่ใช่เหรออาจ้าเพลงอะไรฮะ
ไม่ใช่ แทนบอย
แทนบ่อย
ไม่ได้แตกต่างกับเงี้ยเงี้ยเงี้ยของ nene เท่าไหร่เลย
ไม่เหมือนกันนะของผมเพราะกว่าตั้งเยอะ
ไอ้ร้องให้ฟังเลยสักประโยคนึง
อ่ะท่อนหนึ่งเนาะ <coughs> แทนยงกาแฟอยู่ในคาเฟ่แทนยงกาแฟด้วยความว่าเว้
เว้ <laughs> เว้
เว้
ไหนยังอ่ะทุกคน
เว้
น่ากินอ่ะ
เอ๊ะ
น่ากิน
อยากกินน้อง
นึกถึง มีงูตัวหนึ่งยืนร้องเพลงอยู่บนจานและ
อะฮะ
nene ถือช้อนกับมีดอยู่
โอ้โห
ชอบกินแบบเป็นๆซะด้วยนะอันตรายอันตราย
เขาบอกว่าถ้ารีดเลือดงูสดๆน่ะมันจะทำให้ผิวพรรณดีนะ
งั้นเหรอ
อ๋อ โอ้โห
น่าสนใจ
ยาอายุวัฒนะเลยเหรอ
เห็นไหม
<laughs> ผมไม่ใช่นะ
<laughs>
ผมเป็นปีศาจนะปีศาจ
เอาเร็ว
เริ่มไม่ลอยหรอกนะใช่
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วคนต่อไปจะต้องร้องเพลงให้เราฟังแล้ว
ร้องเลยร้องเลยร้องเลย
โอเค ก็ ช่วงนี้เพลงที่พยายามฝึกอยู่แล้วก็ฟังอยู่ก็คงจะเป็นพวก เพลง musical จากภาพยนตร์ละมั้ง
ว้า เอาทั้งเพลงเลย
เอาทั้งเพลงเลยเหรอ
ทั้งเพลงทั้ง
เดี๋ยวมันจะยาวไปนะ
อ่ะได้ได้อ่ะท่อนฮุกท่อนฮุกค่ะ
เอาสักท่อนหนึ่งก็แล้วกันเนาะ ท่อนฮุกนั่นเหรอ
สุดยอด
เปิดสคริปต์ก่อนนะ
ร้องเพราะมากเลยโอ้โห
เดี๋ยวก่อนยังไม่ทันได้ร้องเลยไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหรอ เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> เอาล่ะ
โอ้โห
<coughs> เอาละนะ
เพราะมาก
ยังก่อน แหมเรารีบอ่ะเรารีบอ่ะคุณ
อ่ะยอ
nene
ได้นี่ตั้งใจฟังดูนั่นเนาะ
<coughs> เอาละนะ ก็จะเป็นเพลง Rewrite the Star น่ะ อือฮึ
เพราะ
อ้าวรู้จัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคใจเย็นๆนะ เอาละสามสองหนึ่ง You know I want you. It's not a secret I try to hide. I know you want me, so don't keep saying our hands are tied. You claim it's not in the card and fate is pulling you miles away and out of reach from me. But you're here in my heart, so you can stop me if I decide that you're my destiny.
My destiny
ประมาณนี้แล้วกันนะ
ทุกคน My destiny
<laughs> ไม่ได้วอร์มคอมาก่อนซะด้วย น่าเสียดาย
เพลงนี้ก็ชอบ
เนเน่นะ My destiny แล้วก็
เพลงมันเพราะ
ถ้าเกิดว่าทั้งคู่ไม่ได้มาเป็น VTuber คิดว่าตอนนี้จะทำอะไรอยู่คะ
ถ้าไม่ได้เป็น
ต้อยไม่ต้องตอบเพราะว่าต้อยเป็นอาหารคุณ
อ้าว
nene
<laughs> โดนยัดเยียดซะแล้วนะ
เจ็บปวด
ใช่อร่อยอ่ะได้คุณเกียวมัวคะ เป็นอาหาร nene
อืม
อ้าว
<laughs> จะกินใช่ไหมเราน่ะอยากกินผมเหรอ
อยากกินให้ทั้งตัวเลย
<laughs> แม้แม้หักห้ามใจไว้ก่อนนะครับ
กินน้ำลายอึกๆแล้วนะ
อืม ถามว่าถ้าไม่ได้จะเป็น VTube จะทำอะไรสำหรับผมก็คงจะนั่งเขียนนิยายละมั้ง
ชื่อเรื่องว่า nene and เกียวมุ
เนี่ย
My Destiny
<laughs> จักรจี้เหมือนกันนะได้ยินแบบนี้เนี่ย
ใช่เลยทุกคน ข้อต่อไปคือฟินแบบ เลือดกำเดาไหลแล้ว
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
โห อะไรเหรอฮะ
nene นะ อยากจะให้ทั้งคู่บอกรัก nene แบบฟินๆคนละหนึ่งประโยคได้ไหมคะ
อุ้ย
<laughs> ย่อมได้
ต้อย
ยาก
ต้อยเลยต้อยต้อยจ๋า
ยาก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเริ่มก่อนเหรอยาก อ่า อุ้ย
อันนี้
ผมรักพี่ nene มากๆเลยนะ รักมากๆเลยนะ
โอเค
นี่
เดี๋ยวคืนนี้ให้รางวัลโดยการแทะหาง
<laughs> ไม่เอาเลยห่างพี่
อะไรเหรอ
ใช่
ทุกคน คนต่อไปเดี๋ยวนี้จะฟินมากขึ้นแล้วนะ
ดูเหมือนหมั่นเคี้ยวนะเราอ่ะ
มาถามจริงด้วย
มาฟังใกล้ๆแล้ว
<laughs> เหมือน เอาล่ะ <coughs> พร้อมนะ
พร้อมมากๆ
เอาล่ะ สามสองหนึ่ง คุณ nene
ค่ะ
ได้ยินผมใช่ไหม
ค่ะ
แบบว่า ผมเฝ้ามองคุณ nene มานานแล้วน่ะ ถ้าไม่ได้บอกความรู้สึกออกไปคงจะ อยู่ไม่ได้แน่ๆเลยนะ ยังไงก็เถอะ ตั้งใจฟังนะ
ตั้งใจฟัง
คุณ nene ผมน่ะ รักคุณนะ
อะอีก
เรียบร้อย
อะอีกอะอีก อะอีก
<laughs> เอาอีกงั้นเหรอ
อะอีกอะอีก
แหมโลภจังนะเราอ่ะทำไมไม่ลองอ้อนขอดูดีๆล่ะหืม
อันค่ะอีกค่ะอีกค่ะอีก
ก็ได้ก็ได้ รักคุณนะครับคุณ nene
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 เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะเต้จังเกียวมูไปเข้าห้องน้ำแป
เอ๊ะ
ไปไหน
๊บ
เดี๋ยวก่อนจะไปทำอะไรนะครับ <laughs> กลับมาก่อนนะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอไปห้องน้ำไม่ได้หรอปวดฉี่อ่ะ
พักเบรกก็ได้นะ
อ๋อเหรอไม่พักไม่พัก ไม่ได้จะไปทำอะไรในห้องน้ำเลยจริงๆ
แหมแหม
จริงอ่ะ เชื่อก็ได้
จริงๆ
ถ้าว่างั้นก็นะ
ค่ะต่อไปก็จะฟินอีกแล้วทุกคน
ขึ้นอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อีกแล้ว อีกแล้ว
อันนี้เป็นคำถามที่แบบ สาวๆทุกคนต้องอยากจะรู้แน่ๆเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
ขอถามแบบพูดกันแบบพูดตรงๆไปเลย
ตบโต๊ะด้วยนะ
พูดตรงๆ
อือหือ
ใส่กางเกงในสีอะไรคะ
<laughs> อย่างนี้เลยนะ
มันถ้าตรงซะไม่มี
nene ขอทายโดยไม่ได้ใส่
อุ้ย อุ้ย
เพราะไม่งั้นหางจะโผล่มายังไงอะ
เอ๊ะ คิดว่าใส่หรือไม่ใส่ อืมไม่รู้สินะ
แล้ว nene ก้มดูไหมเน่ อ๋อเหรอก้มไม่ได้เหรอ
ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ
จากที่มองแล้วลูกชายไม่ได้ใส่หรอก ไม่ได้ใส่หรอก
มองแล้วด้วยนะ
เนี่ย
มองแล้ว
มองแล้วงั้นเหรอ
ก้มดูเดี๋ยว
ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
ก้มมองอยู่ลูกชายไม่ได้ใส่หรอก
ไม่นะ
โดนแฉซะแล้ว
ส่วนของที่รักไม่ต้องห่วงเพราะว่าเมื่อคืนเขาใส่ให้เขารู้ว่าสีอะไรอ่ะ
เอ๊ะ
อุ้ย อุ้ยไป
รปภ รบกวนเข้ามาในห้องส่งด้วยครับ
อาเยอะ
ช่วยจับคนคนนี้ไปที
อาเยอะอาเยอะเลือกลักเลือกลักนี่เลือกลัก
ไม่ใช่สักหน่อย
เมื่อคืนอุตส่าห์ใส่ให้เอาล้อไม่ให้หรออ่ะเลือก
ไม่ใช่นะ
ทำตัวไม่ถูกเลือกลักเลือกลัก
เลิกลักสิครับ
ป๊าป๊าแอบไปคุยกันเมื่อไหร่นะแอบไปคุยกันเมื่อไหร่นะ
นั่นสิ
เอาแล้วกางเกง
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ในที่เป็นขนเฟอร์ๆอันนั้นอ่ะ
ขนเฟ้อๆด้วยนะ แบบนั้นไม่คันหน้าท้องยิกๆแน่เหรอ
เอาแล้วที่เป็น G-string อันนั้นที่ nene ใส่ให้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่สักหน่อย <laughs> ไม่ได้ใส่จีสตริงแล้วก็ไม่ได้ใส่แบบขนด้วยนะ
แสดงว่าไม่ได้ใจอะดีใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย <laughs> จะตอบยังไงดีล่ะเนี่ยคุณต้อยถ้าเป็นคุณต้อยจะตอบยังไงดีล่ะ
ต้อยไม่ได้ใส่
โอ้ย
ต้อยไม่ได้ใส่จริงๆเหรอ
ต้อยใส่นะ
ต้อยใส่สีอะไรอ่ะ
เสียว หน้าไหม้เลย <laughs> ว่าไงดีเฮ้ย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 
หน้าไหม้กันเลย
สีดำ
เฮ้ย เฮ้ยรู้ได้ไงอะ
ดูจากสีหางแล้วน่าจะทะลุมา ดำ
เฮ้ย เก่งมากใช่น้องชอบใส่
แม้แม้แม้
ผมรู้สึกผมแต่งงานไม่ได้แล้วอะ
ใช่ คุณเกียวหมูก้มก้มเลยก้มก้ม
ก็ ก็
ก้ม
ก็ได้ก็ได้แม้แม้ในเมื่อตอบกันขนาดนี้แล้วก็อ่ะ ของผมน่ะใส่ บ็อกเซอร์สีดำน่ะ <laughs> มันก็มาตรฐานดีใช่ไหมล่ะบ็อกเซอร์มันก็ชั้นในแล้วนะ
เขาเขิน บ็อกเซอร์ อายุ
ใช่
เราจะเปลี่ยนไปข้อต่อไปแบบเป็นเบาๆและให้ทุกคนได้พักผ่อน กางเกงในนี่คือซื้อที่ไหนนะเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> คือว่าสนใจมาอยู่ในห้างเรียนคนนี้ได้ไหมคะ
<laughs>
ไม่ใช่ว่าผม
ขอกันแบบนี้เลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกถ้าเกิดว่าไม่ตกลงในนี้ก็แค่จะบังคับขืนใจข่มขืนก็พอ
<laughs>
ผม
กล้าหรือเปล่านะ
ผมยังเด็กอยู่เลย ผมยังเด็กอยู่เล
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาค้อนทุบหัวแล้วก็ลากเข้าห้อง
ย
ตายแล้วตายแล้ว
ช่วยผมด้วย
ตกลง ตกลงสิคะ
ผมน่ะ
ตกลงด้วยนะ
<coughs> คือ
ตกลงสิคะ
ผมน่ะ ผมอยู่มาตั้งแต่แรกแล้วนะ
ใจเย็นๆนะ
ตกลงค่ะ
ให้ตายสิ
ห้ามปฏิเสธ
พี่เกียวตกลงเร็วเร็ว
อืม
ผมกลัว
ตกลง
ชอบความท้าทายน่ะ
ชิบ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 
ไม่เป็นไรอย่าเอาค้อนไปทุบแล้วก็ลากหางเข้าห้อง
แหมแหมแหมรปภครับห้องส่งนี้มีคนโรคจิตอยู่ด้วยนะครับ
ในนี้
รบกวนลากออกไปทีนะ
อันนี้ดีใจในนี้ไม่ได้
FBI ออกไปนะ
ในนี้ไม่ได้จ้างรปภมาที่ห้องส่ง
อุ๊ยตายละ
ไม่นะอุ้ยตายเราอยู่กันแค่3 คนอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย ตื่นเต้น ทุกคนคะเราสรุปแล้วว่าสองคนนี้อยู่ในไฮยิมเนเรียบร้อยเดี๋ยวหาห้องให้แป๊บ เดี๋ยวจะจัดไอ้สวย
แหม
ตาย
เลย
มีเบี้ยเลี้ยงหรือเปล่านะ
เบี้ยเลี้ยงก็คือตัว nene ทุกคืนเลย
อุ้ย
ว้า
ว้า
พูดออกมาซะได้ <chuckles>
ถ้ามีขนมให้น้องน้องอาจจะไปอยู่ด้วยก็ได้นะ
อ่ะได้เดี๋ยวมี หางงูดอง
คานิบาลล่ะ
ช่วยด้วย
หางงูดองอร่อยเนาะ
ผมไม่กิน สัตว์เผ่าพันธุ์เดียวกันหรอกนะ
เอาเหรอ งั้นเป็นหูฉลามน้ำแดง
อ่ะอันนี้เอามาเลยฮะ
โอเค
ขอแพงๆขอจานใหญ่ๆ
แหม ตอบซะเร็วเลยนะเราอ่ะ <chuckles>
แต่แบบมันน่ากินอ่ะมันน่ากิน
น่ารักอ่ะ
อืม
มากๆเลยอ่ะ
นะ
อยากกินผมงั้นเหรอ <chuckles>
ใช่ อยากกิน
ขอเงียบๆเท่ๆหน่อย
ฮ่าให้ตายสิ
แต่ความหมายคำว่าอยากกินของต้อยกับของ nene น่าจะคนละความหมายกัน
เอ๊ะ
คนละความหมายแน่ๆแล้วล่ะ
ตายละ
ไปดีกว่าทุกคน
หายใจแรงด้วยนะ
ทุกคน
<chuckles>
น่ากลัว
ทุกคนคะ
ใจเย็นๆนะ
ทุกคนทุกคน ทุกคนวันนี้ nene นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเคมคุงกับต้อยคุงกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของ nene กดไลค์คลิปนี้ด้วยวันนี้ nene กำลังคู่ขอตัวลาไปก่อนแล้วทุกคน ทุกคน nene ต้องรีบแล้วเดี๋ยวเขาจะดี nene ไป nene จะลากเขาเข้าห้องทุบหัวทุกคนไปเร็ว
<chuckles> รีบไปดีกว่า
ไปเร็ว ไปเร็วทุกคน
เอาล่ะ
แล้วมีนะคะนี้
บ๊ายบายนะครับ
ไปไป
เอาล่ะ ขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้ในวันนี้กันด้วยนะครับ คุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายทุกท่าน ยังไงก็ตามอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์หรือว่ากดติดตามในช่องแพลตฟอร์ม YouTube Facebook แล้วก็ Twitter ด้วยนะครับ ทั้งของผม คุณโต้ยแล้วก็คุณ nene ด้วยนะครับ เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้แหละเนาะ ถ้างั้นก็พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีนะครับ
หายไปไหนแล้วว่าจะจับกินอ่ะ
ลาก่อน <chuckles>